สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ครับจะมาแจ้งข่าวนะครับ น่าจะเป็นมิจฉาชีพมาหลอกลวงครับ ประสบการณ์ด้วยตนเองนะครับ มีเจ้าหน้าที่โทรมาทางอำเภอนะครับของที่ดินนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ โทรมาหานะครับแจ้งว่า ให้เราไปชี้แจง ว่าเราใช้ที่ดินน่ะ ทำอะไรนะครับ และให้เราอ่ะเข้าไปโหลดแอปเพื่อยืนยันตัวตนนะครับนะครับ ผมสงสัยอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับเลยมาแชร์ความรู้นะครับอย่า ไปหลงเชื่อนะครับหลอกลวงนะครับเขาจะให้เรา add line นะครับหลอกเงิน ดูดบัญชีเราไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดู การสนทนานะครับระหว่าง ผมกับ มิจฉาชีพนะครับไปดูกันเลยนะครับ เป็นเบอร์นี้ที่โทรเข้ามานะครับ โทรมาวันที่ สิบเอ็ด กันยานะครับ เวลา สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก นาทีครับ เดี๋ยวไปดูคลิปเสียงครับไปฟังคลิปเสียงกันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูคลิปเสียงที่ผมบันทึกไว้นะครับ กดเข้าไปดูเลย
ช่องทางไหนคะ
อ๋อได้ได้ถามนิดนึงครับเอ่อทำอะไรนะครับฟังไม่ค่อยชัด
ให้เข้ามาอัปเดตข้อมูลเพื่อได้รับเกณฑ์ละเว้นภาษี สี่ ปี ตั้งแต่ปี หกหก ถึงปี เจ็ดสิบ แล้วก็ยืนยันว่ายังถือครองกรรมสิทธิ์ด้วยตนเอง เพื่อป้องกันกลุ่มนอมินีกลุ่มชาวต่างชาตินะคะ
อ๋อครับผมอ่าจากจากที่ไหนนะครับ โทรโทรมา
จากสำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีค่ะ
อ๋อครับผมอันนี้ผมทำอยู่ต่างจังหวัดได้ไหม
เอ่อ ต้องเป็นสำนักงานของในจังหวัดของตนเองนะคะ คุณพี่อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดครับ
อ๋อ ก็คือให้คุณเดชศักดิ์นะคะ เข้ามาทำการอัปเดตไม่เกินวันที่ สิบห้า นี้ ถ้าเกิดไม่สะดวกเดินทางเข้ามา คือสามารถทำการอัปเดตกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองทะเบียนออนไลน์ได้นะคะ
อ๋อออนไลน์ได้ใช่ไหม
ซึ่งเป็นการอัปเดตผ่านแอปพลิเคชัน ใช่ค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำให้ ใช้เวลาไม่นานไม่ต้องเดินทางเข้ามา หากสะดวกตรงนี้เดี๋ยวทางเดี๋ยวจะให้ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่
อ๋อ
แจ้งแค่ชื่อนามสกุล แล้วก็สะดวกเวลาไหนก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ ไม่เกินวันที่ สิบห้า นี้
อ๋อเข้าแอปอะไรครับ
เป็นแอปพลิเคชัน ดี โอ แอล ของทางกรมที่ดินค่ะ
อืมครับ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 
ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เจ้าหน้าที่จะให้เป็น ไอ ดี line ไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าสะดวกต้องการทำการอัปเดตในช่องทางออนไลน์ สามารถแจ้งชื่อเข้ามาได้เลย
อ๋อครับครับครับเพราะฉะนั้นขอ ไอ ดี line ครับ
D dog O L ค่ะ
ครับ
เป็นตัวเล็กนะคะ
ครับ
ศูนย์แปดแปด
ครับ
ค่ะ พิมพ์ไม่มี at sign ด้านหน้าพิมพ์เป็น D dog ตัวเล็กนะคะ O L ศูนย์แปดแปด contact line เข้ามาได้เลย แจ้งชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็แจ้งขออัปเดตข้อมูล
ครับครับ
ค่ะตอนนี้เรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ขออนุญาตวางสายนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับครับ
นี่ครับ ก็คือเป็นเสียงสนทนาครับระหว่าง ผมนะครับกับเจ้าหน้าที่นะครับ น่าจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ก็ โทรมาประมาณเกือบห้าโมงเย็นแล้วครับ ปกติสำนักงานที่ดินน่าจะปิดแล้วประมาณบ่ายสาม บ่ายสามหรือบ่ายสามครึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ฝาก แชร์นะครับ ฝากแชร์ความรู้ดีๆนะครับ แล้วก็ ไม่โดนหลอกนะครับ ไม่โดนหลอกนะครับ ไม่ดูด ไม่ไม่หลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับ ไม่ดูดเงินเราไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้คน หรือว่าเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ทราบนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมคลิปด้วยนะครับ